ลีห์ วู๊ดสละแชมป์โลก ลีห์ วู๊ดได้ตัดสินใจเลื่อนพิกัดไปชกที่รุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทและได้สละแชมป์โลก WBA รุ่นเฟเธอร์เวทแล้ว โดยนักชกชาวสหราชอาณาจักรเพิ่งจะป้องกันแชมป์โลกของเขาด้วยการชนะน็อกจอร์จวอริงตันเมื่อเช้ามืดวันที่ 8 ตุลาคมที่ผ่านมา และเขาก็ได้ประกาศอย่างไม่เป็นทางการว่าเขาสนใจจะเลื่อนไปชกที่พิกัด 130 ปอนด์ และในสัปดาห์นี้เอง ทีมงานของลีห์ วู๊ดก็ได้ยืนยันความตั้งใจของเขา ด้วยการยื่นเรื่องอย่างเป็นทางการ โดยทาง WBA ได้เผยแพร่ข้อความที่แนบมาในจดหมายว่าเราอยากขอบคุณ WBA สำหรับการสนับสนุนที่ทำให้ลีห์ วู๊ดได้ชนะและป้องกันตำแหน่งรักษาเกียรติระดับโลกของเขา WBA มีบทบาทสำคัญในอาชีพของลีห์ วู๊ดและเราขอบคุณสำหรับประสบการณ์ที่เขาได้รับในเวลาที่เป็นแชมป์โลกรุ่นเฟเธอร์เวทและหลังจากนั้นคาดการเอาไว้ว่า WBA จะออกคำสั่งให้ทางโอตาเบกโคมาตอฟและเลมอนฟอร์ดทำการชกกันเพื่อชิงแชมป์ที่ว่างลงนั่นเอง